โอ้ไม่อยากไปไม่อยากไป ไปโรงเรียนวันแรกไม่อยากไปเลยเอ้ยร้องอีกแล้ว โอ้แถมตดด้วย เดินไปโรงเรียนกับพี่ๆค่ะเดี๋ยว พี่ๆเขาไปกันแล้วแป๋วแหววก็ไปดู คุณครูมาแล้วโอ้สวัสดีค่ะคุณครู โอ้ยไม่อยากไปแล้วเหรอพอมาถึงโรงเรียนไม่อยากไปแล้วอยากอยู่กับเพื่อนๆไม่ไปไม่ไปอยากอยู่กับเพื่อนโอ้ย ไปค่ะพี่ๆไปโรงเรียนกับพี่ๆนะคะอะไรอยู่ปอะไรเนี่ยปหกแล้วได้อะไรไปโรงเรียนเนี่ย โอ้ ประดิษฐ์กล่องดินสอเองด้วย เก่งมากๆเลยนะคะไปนะคะพี่ๆอยู่ปหกกันแล้วค่ะแป๋วแหววอยู่ปอะไรเนี่ย <laughs> แป๋วแหววอยู่ปอะไรอ่ะ แป๋วแหววสี่สี่ขวบ อนุบาลอะไรอ่ะอนุบาลหนึ่งบอก สี่ขวบอนุบาลหนึ่งหรือยังอ้าว ไม่อยากไปเรียนไม่ได้พี่ๆเขาไปแล้วไปเลย เออไปโรงเรียนด้วยกันเลยนะคะ โอ้ไม่อยากไปไม่อยากไป ไปโรงเรียนวันแรกไม่อยากไปเลย เอ้ยร้องอีกแล้ว โอ้แถมตดด้วย ไปไปไป ไปค่ะคุณแม่ฝ่าย support นะคะพี่ๆติดตามลูกนะคะ ฝ่าย support ติดตามลูกๆนะคะอ่าไปโรงเรียนกันยามเช้าค่ะพี่ๆเวลาตอนนี้ก็เวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้านะคะนี่พระอาทิตย์ก็จะขึ้นประมาณนี้นะคะ ไปกันไปกันนี่เด็กหญิงแป๋วแหววเดินไปโรงเรียนกับพี่ๆค่ะเดี๋ยว พี่ๆเขาไปกันแล้วแป๋วแหววก็ไปด้วยนี่ ได้เดินออกกำลังกายไปโรงเรียนกับพี่ๆนะคะ ก็จะเป็นการดีที่น้องมินนี่เขาจะได้คุ้นชินกับผู้คนนะคะ คุ้นชินกับทุกๆอย่างนะคะบริบทบ้านเราเนาะนะคะ นะไปเลยไปเลย ไปกันเลยจ้า พี่ๆก็น่ารักนะคะเดินไปกับน้องด้วยนะคะ อืมดูค่ะ เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะคะ <laughs> นี่ถ้ามาเจอพี่ๆคนหล่อๆเนี่ยพี่ๆอยู่ปหกนะคะ เดินไปโรงเรียนด้วยกันไปนะคะถ้าให้ไปคนเดียวไม่ไปนะคะ เอออ่ะไปกันไปกันไปกัน โรงเรียนไม่ไกลนะคะพี่ๆอยู่ข้างหน้าหมู่บ้านนะคะบ้านเราอยู่กลางหมู่บ้านเนาะไม่ไกลนะคะ อ่า ไปกันเลยไปกันเลยนี่น้องนางก็จะได้คุ้นชินกับพี่ๆเพื่อนๆนะคะเวลาเจอกันที่ไหนก็จะได้ไม่กลัวนะคะไปกันต่อจ้า อ่า แม่นิกมาดักรอบ้างนะคะพี่ๆอยากจะมองเห็นลูกเดินมาโรงเรียนนะคะความพ่อความแม่เนาะ <laughs> ลูกสาวได้มาโรงเรียนวันแรกนะคะพี่ๆก็มาให้กำลังใจน้องแป๋วแหววด้วยนะคะจะได้เจอพี่ๆเพื่อนๆเยอะเลยนะคะวันนี้ มาแล้วมาแล้ว เด็กหญิงแป๋วแหววและพี่ๆของเขานะคะไปเลยเออน่ารักมีพี่ๆไปด้วยสงสัยเงา <laughs> เอ้ยไปลูกไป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  เออสบายสบายอยู่แล้วมี หนุ่มๆองครักษ์ <laughs> มีหนุ่มๆองครักษ์นะคะ สบายใจเลยวันนี้ค่ะไปกันเลยลูกไปกัน อ่าหลบรถก่อนระวังรถด้วยนะ อ่า ไปค่ะถึงบริเวณรั้วโรงเรียนแล้วจ้ะพี่จ๋า น้องนางกำลังจะถึงโรงเรียนแล้วนะคะ ระยะทางจากบ้านมาโรงเรียนก็ ไม่ถึงห้าร้อยเมตรนะคะ <laughs> แต่ประมาณนี้นะคะแต่ไม่ถึงห้าร้อยเมตรแน่นอนนะคะพี่ๆโอ้ยอากาศดีมากค่ะยามเช้านะคะเดินไปโรงเรียนค่ะ นี่วันนี้มีพี่ๆนะคะน่ารักมากเลยเดินมาโรงเรียนกับตาแป๋วด้วยนะคะ เดินสบายๆเลยหนูสบายๆอยู่แล้วไปเลยไปเลย เลี้ยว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  นี่ ถึงหน้าประตูโรงเรียนแล้วไปกันเลยโอ้ร่มรื่นมากเลยนะคะ โรงเรียนเนี่ยร่มรื่นมากเลยนะคะพี่ๆสดชื่นเย็นสบายกันเลยจ้า ไปเลยไปเลย อ่าเดี๋ยวแม่นิกไปดูก่อนนะ ไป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  นี่บริเวณข้างในโรงเรียนนะคะเด็กๆก็ช่วยกันทำความสะอาดนะคะปัดกวาดใบไม้นะคะน่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ มาถึงโรงเรียนก็จะมี จุดนะคะตรวจนะคะ นี่ มีแมสมีแอลกอฮอล์นะคะมีเครื่องวัดอุณหภูมินะคะนี่ โอเค มาแล้วเด็กหญิงแป๋วแหวว เด็กหญิงแป๋วแหววมาแล้วค่ะ นี่ โอ้ยบรรยากาศดีมากค่ะพี่ๆมาแล้วมาแล้ว อืม ไปคัดกรองก่อนคัดกรองก่อน หนูแป๋วแหววมาวัดอุณหภูมิด้วยค่ะ <laughs> อ่ะ พี่ๆวัดอุณหภูมิแล้วอ่าล้างมือด้วยอ่า <laughs> อ๋อ โอ้กลัวเพื่อนๆกลัวเพื่อนๆ <laughs> มาวันแรกกลัวเพื่อนๆอ่าวัดอุณหภูมิค่ะ ในวัดอุณหภูมิด้วยเออวัดอุณหภูมิค่ะ เอ้ย พ่อก็ไม่มาส่งแม่ก็ไม่มาส่ง <laughs> เออไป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 หาเพื่อนๆโอ้ช่วยเพื่อนทำความสะอาดนะเนี่ย เพื่อนๆทำความสะอาดกันอยู่นะโอ้น่ารักมากๆเลยนะคะพี่ๆคุณครูก่อนลูก คุณครูมาแล้วโอ้ยสวัสดีค่ะคุณครู โอ้ย มาโรงเรียนแต่เช้าเลยโอ้ยเจอเพื่อนเจอเพื่อน <laughs> เออเจอเพื่อนๆรุ่นเดียวกันค่ะพี่ๆเบบีอนุบาลนะคะอ่า ไปไปไป เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันก่อนปะ ให้สดชื่นกันก่อนปะ <laughs> แวะทักทายคุณครูเพื่อนๆนะคะวันนี้นะคะมาโรงเรียนวันแรกของเด็กอ้วนนะคะ ไปเลยขอทางหนูหน่อยนะคะ ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว อ่า แหววแหววแหววมาถ่ายรูปกับแหววแหววเร็ว <laughs> เพื่อนๆเรียกว่าหนูแหววนะคะ <laughs> อ้าวไม่อยากไปแล้วเหรอพอมาถึงโรงเรียนไม่อยากไปแล้วอยากอยู่กับเพื่อนๆไม่ไปไม่ไปอยากอยู่กับเพื่อนโอ้ย โอ้ดูค่ะ พอมาถึงโรงเรียนก็อยากอยู่โรงเรียนพอยังไม่ถึงก็ไม่อยากอยู่นะคะพี่ๆ อ้าว ไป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  ยังไม่เข้าแถวเราไปหาคุณตาดีกว่าถ้าเราไม่อยากเรียนเราไปหาคุณตาดีกว่า ไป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  <laughs> วันนี้มาทักทายพี่ๆเพื่อนๆนะคะไปกันค่ะ โอ้ร้องหาตาร้องหาตา ทำไมไม่มีใครมาส่งหนู ตากับแม่ไม่มาส่งหนูเลยร้องหาแล้ว อ่ะเดี๋ยวถอดชุดก่อนค่ะพี่ๆเพราะว่าหนูแหววเปื้อนมากเลยนะคะเพื่อนๆบอกว่าให้หนูแหววไปอาบน้ำก่อนนะ เพราะว่าหนูแป๋วแหววเล่นดินค่ะเมื่อตะกี้นี้นะคะหนูแป๋วแหววขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนนะคะไปอาบน้ำก่อนถอดชุดไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดก่อนค่ะนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆไม่ให้นั่งเรียนด้วย <laughs> ตัวมีแต่ดินเลยนะคะตัวมีแต่ดินเลยหนูแป๋วแหววเนี่ย อ่า ถอดหมวกด้วยถอดหมวกด้วยดูค่ะ น้องชอบเล่นดินนะคะน้องชอบเล่นดินอืม โอเคหอมยาง หอมหรือยังนะเห็นไหมถูแล้ว อ่ะโอเค อยากถูต้นตีนเป็ดก่อนเหรอ อ่าถ้าอยากถูก็ถูก่อนเดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำแล้วไปโรงเรียนนั่งเรียนกับเพื่อนๆ อ่าเนี่ยค่ะพี่ๆอยากถูนะคะ อยากถูค่ะอยากถู <laughs> เอออ่ะ ขอถูก่อนนะจ๊ะขอถูก่อน <laughs> ดูค่ะ ได้ถูแบบนี้เขาสบายตัวนะคะเขาก็จะได้เกาในส่วนที่เมื่อคืนแบบว่า ยุงกัดแมลงอะไรกัดอะไรอย่างนี้นะคะอืมใช้ทุกพื้นที่ของบ้านให้เป็นเอ้ยของโรงเรียนให้คุ้มค่า <laughs> โอ้ นี่ เออ รีแลกซ์ฟรีสไตล์กับเพื่อนๆด้วยนะคะวันนี้ดูค่ะ <laughs> โอ้แป๋วแหวว <laughs> happy นะคะนี่พี่ๆ อืมสบายตัวสบายใจได้ขัดขี้ไคลด้วย เดี๋ยวค่ะ <laughs> ไปเมื่อยัง เกาดากยังอ่ะเกาดากนิดนึงอืมเกาดากนิดนึง พอแล้วบอก ไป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  โอเค พุ่นเดทางนู้น อืมไม่น่าจะมีหรอก อ่ะเกาแข้งเกาขาก่อนเอาให้จุใจไปเลยวันนี้ อืม <laughs> แล้วดูค่ะ ตัวอ้วนตุตะมากเลยไปไปอาบน้ำไปลูกไป ไหนสายยางอยู่ทางไหน สายยางอยู่ทางไหนคุณครู <laughs> ยังอยากถูอยู่ยังอยากถูอยู่ <laughs> โอ้สบายใจสบายตัวนะคะพี่ๆไป โอเคค่ะน้องนิกฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้ตาแป๋วด้วยนะคะวันนี้มาเรียนวันแรกนะคะได้เจอเพื่อนๆวันแรกนะคะผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะเดี๋ยวมาเจอกับตาแป๋วได้ใน อี พี ต่อไปนะคะ ไปกันเลยไปกันเลย อืม เจอพี่ๆด้วยวันนี้ <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆก่อน โอ้แล้วดูก้ม <laughs> ไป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  ไปอาบน้ำกันไปอาบน้ำกัน ไปลูกไป <laughs> จะขาหลังให้เพื่อนไม่ได้นะ อ่าขาหลังเพื่อนๆไม่ได้นะ ไปเลยไปเลย อ่ะ ไหนก๊อกน้ำอยู่ตรงไหนนะ ก๊อกน้ำตาแป๋วอยู่ไหนนะโอเคค่ะพี่ๆบ๊ายบายค่ะ <laughs> ไหนดูดูเพื่อนๆอนุบาลเขามายืนรอสิ <laughs> เพื่อนๆแป๋วแหววเขามายืนรอแล้วเพื่อนๆอนุบาลนะคะ ดูเพื่อนๆค่ะ เออเพื่อนๆอนุบาลมายืนรอ <laughs> อ่า <laughs> ห้องเรียนของแป๋วแหววนะคะ ห้องเรียนอนุบาลนะคะ ห้องเรียนอนุบาล <laughs> อ่ะ อาบน้ำก็เพื่อนๆก็มาให้กำลังใจด้วยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ